ฮัลโหล 大家好 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาจีนของพวกเรากันนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่กุ้ง
วันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เบื้องต้นภาษาจีนเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ
อ๋อ น่าสนใจมากเลยค่ะ
แล้วอยากรู้ไหมคะว่าตัวเลขในภาษาจีนเนี่ยออกเสียงยังไง อ่านยังไงคะ
อยากรู้สิคะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไป
เริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่เรื่อง 数字 หรือว่าตัวเลขนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะว่าตัวเลขต่างๆในภาษาจีนอ่านและเขียนยังไงกันบ้างนะคะ 一 หนึ่ง 一 หนึ่ง 二 สอง 二 สอง 三 สาม 三 สาม 四 สี่ 四 สี่ 五 ห้า 五 ห้า 六 หก 六 หก 七 เจ็ด 七 เจ็ด 八 แปด 八 แปด 九 เก้า 九 เก้า 十 10 十 10 แล้วถ้าเราจะบอกว่า 11 ล่ะ เราจะบอกว่ายังไง เราก็จะคิดเป็น 10 กับ 1 ก็คือ 11 11 11 11 12 ก็จะเป็น 10 กับ 2 คือ 12 12 12 12 13 ก็จะเป็น 10 กับ 3 คือ 13 13 ที่แปลว่า 13 นั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราจะบอกว่า 20 ล่ะ 20 เราก็จะใช้ 2 กับ 10 คือ 20 20 20 20 แบบนี้ค่ะ แล้วถ้า 21 ล่ะ ก็จะเป็น 2 10 1 คือ 21 21 21 21 22 คือ 2 10 2 จะเป็น 22 22 22 22 แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ 30 40 50 ก็ อ่านออกเสียงเหมือนกันค่ะ อย่างเช่น 30 ก็คือ 3 กับ 10 ก็จะเป็น 三十 30 三十 30 31 คือ 3 10 แล้วก็ 1 คือ 31 31 31 แบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วเรามาเรียนเรื่องคำศัพท์เพิ่มเติมดีกว่า ถ้าศูนย์เนี่ย ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่ายังไง ศูนย์ก็คือ 零 ศูนย์ 零 ศูนย์ 百 ร้อย 百 ร้อย 千 พัน 千 พัน 万 หมื่น 万 หมื่น ถ้าแสนล่ะ แสนเราก็จะบอกว่า 10 หมื่น ก็คือ 十万 แสน 十万 แสน 1 ล้าน เราก็จะบอกว่า 一百万 1 ล้าน 一百万 1 ล้าน 1 ล้านก็มาจาก 100 หมื่น คือ 一百万 นั่นเองค่ะ ถ้า 10 ล้านล่ะ 10 ล้านเราก็จะบอกว่า 一千万一千万 10 ล้าน คือ 1,000 หมื่น 一千万 นั่นเองค่ะ แล้วสังเกตนะคะ คำว่า 一 ด้านหลังคำว่า 一 一 แปลว่า 100 ล้าน ถ้าเราบอกว่า 一亿 ก็คือ 100 ล้าน 300 ล้านก็จะเป็น 三亿 400 ล้านก็จะเป็น 四亿 แบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็คำว่าสองนะคะ เห็นที่เราดอกจันไว้ไหมคะว่าคำว่าสองที่ออกเสียงว่าเหลี่ยง ในตรงนี้จะมีความหมายที่ใช้แตกต่างกันจากสองที่ออกเสียงว่าเอ้อนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายในสไลด์ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนการนับเลขโดยการใช้มือดีกว่าค่ะ ให้ทุกคนทำไปพร้อมๆ กันนะคะ 一 หนึ่ง 一 หนึ่ง 二 สอง 二 สอง 三 สาม 三 สาม 四 สี่ 四 สี่ 五 ห้า 五 ห้า 六 หก 六 หก 七 เจ็ด 七 เจ็ด 八 แปด 八 แปด 九 เก้า 九 เก้า 十 10 十 10 อีกรอบนะคะ 一 หนึ่ง 一 หนึ่ง 二 สอง 二 สอง 三 สาม 三 สาม 四 สี่ 四 สี่ 五 ห้า 五 ห้า 六 หก 六 หก 七 เจ็ด 七 เจ็ด 八 แปด 八 แปด 九 เก้า 九 เก้า 十 10 十 10 แล้วก็เกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะคะ คือ ถ้าศูนย์อยู่คั่นกลางตัวเลข เช่น 1003 103 เราจะเพิ่ม 零 ที่แปลว่าศูนย์เพียงหนึ่งตัว ยกตัวอย่างนะคะ 1003 เราก็จะบอกว่า 1003 1003 103 เราก็จะบอกว่า 103 103 แล้วสองที่ออกเสียงว่า 二 กับสองที่ออกเสียงว่า 两 ต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สองที่ออกเสียงว่า 二 ใช้สำหรับการนับตัวเลขในหลักสิบนะคะ แล้วก็ใช้บอกลำดับที่ ส่วนสองที่ออกเสียงว่า 两 ใช้ก็ต่อเมื่อสองอยู่หน้าสุดตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไป อย่างเช่นเราจะบอกว่า 250 ก็คือ 250 250 แต่ว่าคำว่า 二 เราจะบอกว่า 250 ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่จะไม่นิยมใช้นะคะ ถ้าจะบอกว่า 250 โดยใช้ 二 ก็จะเป็น 250 250 ก็เป็น 250 เหมือนกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ 两 ที่บอกว่าใช้ตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปนะคะ สมมติเราจะบอกว่า 2,500 อย่างนี้ก็ได้นะคะ เราจะใช้ว่า 2500 2500 ที่แปลว่า 2,500 ค่ะ แล้วก็สองที่ออกเสียงว่า 两 เนี่ย ก็ยังใช้ในการบอกจำนวนของสิ่งของนะคะ อย่างเช่นเราจะบอกว่า 两支笔 ปากกาสองด้าม 两瓶水 น้ำสองขวด แบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของบทเรียนแล้วนะคะ ก็คือ 复习 หรือว่าทบทวนนั่นเองค่ะ โดยจะให้ทุกคนลากเส้นเชื่อมโยงคำศัพท์และความหมายต่อไปนี้นะคะ เริ่มทำได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นเฉลยนะคะ หวังว่าทุกๆคนจะทำถูกหมดทุกๆข้อนะคะ ค่ะและสำหรับใครที่อยากทบทวนเรื่องตัวเลขอีกนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปของพวกเราได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และในวันนี้นะคะพวกเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาในเรื่องตัวเลขในภาษาจีนกันไปแล้วนะคะพวกเราหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าพวกเราจะมาให้ความรู้ดีๆ แบบนี้กับทุกคนอีกนะคะ
สำหรับวันนี้
พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย 再见。